สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำลายดอกไม้นะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้เราจะมีพู่กันเป็นแบบนี้นะคะ เราจะทำลายดอกไม้ จริงๆแล้วแต่พู่กันที่เพื่อนๆถนัดนะคะ แล้วก็พู่กันนะคะ ปลายแหลมแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะมีติดสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์แล้วก็ มีสีเยอะนิดนึงนะคะ ที่ทำลายดอกไม้นะคะ ลายดอกไม้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ สีไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเล็บ พี วี ซี นะคะ ที่เราได้ทาเบสนะคะ แล้วก็ลงสีเรียบร้อยแล้วนะคะ สามเล็บนี้นะคะ เราลงสีขาว ส่วนสองเล็บนี้เราลงสีขาวนมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเล็บสีขาวล้วนกันก่อนนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำเป็นเส้นๆที่เล็บสีขาวนะคะ แต่ว่าเส้นที่เราจะทำเนี่ยก็ไม่ต้องเน้นความคมของเส้นมากนะคะ เพราะว่าให้เขาเป็นเอ่อเก๋ๆนะคะ ไม่ต้องคมมาก ก็เริ่มทำได้เลยนะคะ สีดำอันนี้ค่ะ เราเป็นสีดำจากขวดนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้เส้นเขาคมมากนะคะ เป็นศิลปะนะคะ โอเค เข้าตู้อบนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพ้นท์ดอกไม้กันนะคะ ก็วันนี้เราจะใช้เป็นสีขาวจากกระปุกนะคะ พู่กันแบบนี้นะคะ สีขาวจากกระปุกเขาจะมีความเข้มข้นนะคะ แล้วก็ไม่แตกตัวเร็วนะคะ ให้เราปาด เหลือน้อยๆนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ อยากให้เขาใหญ่ขึ้นมาอีกก็ทำได้นะคะ แบบนี้นะคะ เตรียมสำลีกับ สำลีที่ชุบกับแอลกอฮอล์นะคะ เช็ด นะ แล้วก็ทำใหม่ แล้วก็เน้นสีขาว อยากเน้นสีน้ำเงินก็ใส่ โอเคค่ะ ก็ เราสามารถย้ำได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้กลีบดอกไม้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมสีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองเลยนะคะ เราเติมสีเหลืองเลย โอเคค่ะ ก็เข้าตู้อบนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาทำตรงเกสรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักสามเล็บนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาดูสองเล็บนี้นะคะ สองเล็บนี้เราจะทาเป็นสีเนี่ยค่ะ เขียวๆหม่นๆนะคะ แต่ว่าทาบางๆ สีเนี่ยเขาจะเหมือนไซรัป เหลืองๆเขียวๆนะคะ เราจะทาบางมากเลย เดี๋ยวเข้าตู้อบค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เล็บนิ้วกลาง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเส้นโค้งๆนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวใยแมงมุมนะคะ โอเคค่ะ ก็เข้าตู้อบนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะติดสติกเกอร์นะคะ เมื่อกี้เรา paint นะคะ เขามีความนูนๆนะคะ เพราะว่าสีที่เรา paint เวลาเราอบเนี่ยเขาเขาจะมีความนูนๆนะคะ ก็ให้เรานะคะ ทาตัวเจลหนึบรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่ว่าพื้นเขาจะได้เรียบๆ คือจริงๆก็ติดได้นะคะ แต่ว่า ถ้าเล็บเขานูนๆขรุขระนะคะ ทำก็จะทำให้สติกเกอร์เนี่ยเขาติดไม่สวยนะคะ แล้วก็ทาเจลหนึบไปรอบหนึ่ง เพื่อที่จะให้เขา เรียบขึ้นนะคะ เข้าตู้อบนะคะ หกสิบ วิค่ะ หลังจากที่เราอบเจลหนึบแล้วนะคะ ให้เราเช็ดหน้าเล็บนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์หรือคลีนซิ่งนะคะ ก่อนที่เราจะติดสติกเกอร์นะคะ เนี่ยค่ะ หน้าเล็บเขาเรียบแล้ว ติดสติกเกอร์ง่ายนะคะ แล้วก็เราต้องเช็ดหน้าเล็บนะคะ อย่าให้เขามีความมันนะคะ เพราะถ้าเรา ติดไปทั้งๆที่เล็บเนี่ยยังเหนียวเหนียวอยู่เนี่ยค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาก็เด้งออกนะคะ สติกเกอร์ เช็ดให้แห้งเลยนะคะ ทุกเล็บเลยที่เราจะติดสติกเกอร์นะคะ โอเคค่ะ สติกเกอร์ของเรานะคะ อันนี้เป็นแบบว่าไม่ต้องแช่น้ำนะคะ สามารถติดได้เลยนะคะ เล็บที่เราทำลายดอกไม้เราจะติดเป็นทองทองนะคะ ส่วนเล็บนี้เราจะติดเป็นสติกเกอร์สีดำนะคะ หลังจากที่เราติดสติกเกอร์แล้วนะคะ ให้เราทาตัวเจลหนึบนะคะ เป็นการเคลือบสติกเกอร์ด้วยนะคะ ปิดปลายเล็บให้ดีนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็เข้าตู้อบนะคะ ตอนต่อไปนะคะ ทาตัว top ค่ะ top กระจกนะคะ ที่ร้านขายแต่ top กระจก เวลาทา top ก็ทาให้ลูกค้าหนานิดนึง ปิดปลายเล็บให้ดีนะคะ อบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิไปเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เล็บลายดอกไม้นะคะ เก๋ๆนะคะ ก็ทำไม่ยากนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าใช้สีเยอะเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะคะ Nano Nail ดี ไอ วาย นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางร้านนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ